ในใจ เป็นอาชีพที่ทำด้วยหัวใจ และเป็นแสงสว่างนำทางให้ผู้คนได้รู้เรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในวาระสุดท้ายของชีวิต
การแล่การชำแหละเราต้องค่อยๆทำตามวิถีกระดูก เราต้องระวังมากที่สุดก็คือ มีดห้ามโดนกระดูกกระดูกห้ามหักอย่างน้อยก็คือที่เราทำก็คือเป็นรูปคดีของเขาเพื่อให้เขาได้รับความยุติธรรมมากที่สุด ผมชื่อนายเด่นชัยคุเจริญเป็นพนักงานสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ตอนที่ผมเข้ามาแรกๆก็คือมีการสร้างแล้วแต่ก่อนนะผมมารู้ว่าเขามีการย่อยสลายแต่ยังไม่เป็นระบบยังใช้ถัง200ลิตรต้มอยู่ยังไม่มีการเป็นระบบเหมือนขนาดนี้พอระยะหลังต่อมาคือมันต้องเป็นระบบมาตรฐานมากขึ้นเขาก็เลยมาสร้างสถานที่ตรงนี้ขึ้น ตอนแรกก็เป็นอาสากู้ภัย จนเรา ได้ไปช่วยสึนามิปี 47 เราทำมาแล้ว อาจารย์ถามว่าเราสนใจ ทำงานตรงนี้ไหม เราก็บอกว่าเราสนใจแล้วเราก็เริ่ม เรียนรู้ จาก หัวหน้าแล้วก็พวกพี่ๆที่เขาทำมาก่อน ด้วยจากประสบการณ์เราไม่เป็นเลยเราก็ค่อยลักจำเอาทีละนิดทีละหน่อยแล้วจนทุกวันนี้เราถึงมาทำตรงนี้เต็มตัว ก็สอนขั้นตอนการย่อยวิถีกระดูกว่าเราต้อง ชำแหละยังไงไม่ให้โดนกระดูกเราต้องเซฟตรงไหน กระดูกชิ้นไหนที่เราต้องระวังมากที่สุด เคสแรกกลัวก็ยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่แต่พอเคส2เคส3มามันก็ไปเรื่อยๆมันก็เหมือนแบบว่าเรายิ่งทำเราก็มีประสบการณ์มากขึ้นเราก็ชินไปด้วยลักษณะงานมัน ต้องเรียนรู้ตลอดมันมีความน่าสนใจ ผมก็ยังไม่คิดว่าผมเก่งหรือชำนาญเราก็พยายามเป็นแบบว่าน้ำไม่เต็มแก้วดีกว่าเราค่อยๆเรียนรู้เพราะว่าแต่ละเคสมันจะไม่เหมือนกันมีความยากความง่ายแตกต่างกัน มี รถชนที่รถไฟทับไฟไหม้ฆาตกรรมแล้วก็ทำร้ายร่างกายอะไรส่วนใหญ่ เคสแบบไหนทำยาก ส่วนใหญ่ถ้าเคสทำยาก จะเป็นเคสแห้งเคสแห้งมันจะใช้เวลามากกว่าศพ สด เพราะเคสแห้งเราต้องมีวิธี การมากขึ้นเราต้องแช่น้ำก่อนเราถึงจะ มาสลายได้ แต่ถ้าเป็นเคสสดเราสามารถสลายได้เลย การใช้เวลาเคสแห้งจะใช้เวลามากกว่า ถ้าเป็นเคสแห้งเราจะอาศัยแช่ด้วยน้ำเปล่า หรือไม่เราก็ใช้น้ำอุ่นแช่เพื่อให้เนื้อเยื่อกลับคืนมาเป็น สภาพ ปกติมากที่สุดเพราะการแช่อย่างน้อยเราก็ต้องแช่เป็นวันแล้วกว่าเราจะมาชำแหละได้แต่ถ้าเป็นเคสสดเนี่ยมันก็คือเดินงานได้เลยง่ายไปเลย การแต่งกายของเราเราก็จะมีชุดกาวของเราอีก เพื่อมาเซฟอันนี้ก็จะเป็นชุดย่อยสลายแต่เราก็จะมีกาวมีหมวกมีแมสมีถุงมือ ขั้นตอนครั้งแรกเราก็จะไปรับศพที่สถาบันเราก็จะนำมาพักไว้ที่ตู้และอีกวันหนึ่งเราก็จะเริ่มงานก็คือ นำศพออกมาถ่ายรูปวางสเกลสำรวจเบื้องต้นว่ามีบาดแผลอะไรมาหรือเปล่า ห้องผ่าเขาก็จะเช็คมารอบหนึ่งแล้วแต่เราก็ มาเช็คของเรา เขียนในรายละเอียดของเราอีกรอบหนึ่ง แล้วเราถึงจะทำการสลาย เสร็จเราก็ต้องนำมาต้มในหม้อต้ม แต่หม้อต้ม เราจะใช้แค่อุณหภูมิความร้อนอย่างเดียว เราจะไม่ใช้ แรงดันเพื่อไปทำลายกระดูกเราจะใช้แค่ความร้อน ที่100องศาแล้ว เราก็ จะดับเครื่องเลยแล้วก็จะมีตัวตั้งเวลาอยู่ตู้ควบคุมเราจะตั้งไว้ใน100องศาถ้า100องศาปุ๊บระบบจะตัดการทำงานเองหมดเราใช้ความร้อนแค่สุกแต่ถ้าเรานานกว่านั้นมันจะทำให้กระดูกเปื่อยแล้วมันก็ อาจจะมีผลต่อรูปคดี ต้มในหม้อต้มเสร็จขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องมาแช่สับปะรดในซิงค์เพื่อจะเอาเอนไซม์สับปะรดไปย่อยสลายไขมันของกระดูก ที่ติดตามกระดูก ให้มันสลายเนื้อเยื่อออกให้มากที่สุดครับน้ำเปล่าเราจะใช้อยู่ประมาณไม่ถึง 10% เวลาการปั่นเนี่ยเราจะเอาน้ำเปล่าเพื่อ ไปหล่อลื่นให้สับปะรดไม่ติดเครื่องปั่น แช่สับปะรดขึ้นอยู่กับอุณหภูมิอากาศ อากาศร้อน จะออกไว อากาศเย็น ก็จะช้า อย่างน้อยถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวช่วงหน้าฝน อย่างน้อยเราต้องแช่3วันขึ้นเพื่อเวลาแช่เอนไซม์จะได้เข้าไปในกระดูกได้มากมากมากที่สุดหลังจากนั้นเราก็จะทำการล้างน้ำเปล่าเราจะล้างแค่2น้ำครับก็คือ1จะเป็นน้ำผสมสไลด์นิดนึงแล้วก็คือล้างแล้วก็แช่น้ำเปล่าพอเสร็จแล้วเราถึงจะทำการตาก เราก็จะใส่ตะกร้าแล้วตากแดดครับเพื่อให้กระดูกแห้งแล้วเราก็จะนับจำนวนกระดูกแล้วส่งเข้าห้องแลบ เราต้องระวังมากที่สุดก็คือมีดห้ามโดนกระดูกกระดูกห้ามหัก ในระหว่างเราทำงานแต่ถ้าชิ้นไหนเราโดนใบมีดของเราที่โดนเราก็ต้องจดบันทึกเพื่อรายงานให้หัวหน้าทราบว่าชิ้นนี้เป็นฝีมือเราเพราะมันไม่ได้เกิดมาจากที่เกิดเหตุหรืออะไร เราต้องมาร์คทุกชิ้น จะเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ครับก็จะเป็นใบมีดผ่าตัดของแพทย์เป็นด้ามมีดสแตนเลสเป็นคีมของเหมือนของแพทย์ทุกอย่าง พอเราย่อยสลายเสร็จเราก็จะนำชิ้นส่วนเนื้อเนี่ยไปฝังหลุมที่เราได้ทำไว้สำหรับฝังชิ้นเนื้ออย่างเดียว ต่อหนึ่งเคสนี่จะอยู่ประมาณ7วันถึง2อาทิตย์เพราะแต่ละเคสความยากง่ายจะไม่เหมือนกันอุณหภูมิไม่ได้สับปะรดก็ไม่ทำงานเราต้องดู เวลา กับอุณหภูมิอากาศแต่ถ้าวันไหนอากาศร้อนสับปะรดจะทำงานดีมันก็จะประหยัดเวลาเราลงมาแต่ถ้าเป็นอากาศหนาว แล้วเราไปแช่ อย่างน้อยต้องมี 3-4 วันขึ้นแช่สับปะรด3วันขึ้นไป ถ้าศพ อ้วน ก็จะมีเนื้อเยื่อเยอะนั่นก็คือเป็นความยากที่เรากว่าจะกรีดลงไปถึงกระดูกมันก็จะช้า แต่เราเก็บใส่กล่องเพื่อรักษาชิ้นส่วนให้อยู่ครบมากที่สุด คุณต้องมีความใจเย็น 2คุณต้องละเอียดพอ เพราะงาน มันไม่สามารถจะเร่งได้การแล่การชำแหละเราต้องค่อยๆทำตามวิถีกระดูกตามข้อต่อตามอะไรเราไม่เหมือนแบบว่า เราจะรีบแล่ โดยแบบเอามีดกรีดๆนะมันไม่ได้อย่างน้อยคุณต้องมีความใจเย็น ความเป็นระเบียบครับ มันต้องมี อย่างน้อยก็คือที่เราทำก็คือเป็นรูปคดีของเขาเพื่อให้คดีของเขาสมบูรณ์มากที่สุดเพื่อให้เขาได้รับความยุติธรรมมากที่สุด เราคิดตรงนี้มากกว่าส่วนว่าเขา จะไปถึง สวรรค์ไหมหรือไปถึงไหนอันนี้เราก็ไม่สามารถ ทราบได้แต่เราคิดว่างานที่เราทำก็คือเป็นส่วนประกอบของวิทยาศาสตร์เพื่อให้รูปคดีเขาสมบูรณ์มากที่สุด ถามว่าดีใจไหมเราดีใจแล้วเราก็ดีใจกับญาติคนตายและผู้เสียชีวิตด้วยเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ช่วยเขาไม่ได้มากแต่เราก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยเขาได้ ถามว่าเปลี่ยนไปไหมส่วนใหญ่ 90% ไม่มีนะครับ เพราะว่า เรามาทำพวกเพื่อนเราก็คือส่วนใหญ่ก็คือเป็น พวกที่รู้จักกันมานานเขาก็ทราบเราว่าเราเป็นคนชอบกู้ภัยมาตั้งแต่เด็ก แล้ว ส่วนใหญ่เราก็จะมีแต่สังคมเพื่อนที่เป็นกู้ภัย ก็เลยบอกว่าเข้าใจกันได้มากขึ้น ก็ไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไร ต่อเรา โลกเราเปลี่ยนไป เราก็ต้องใช้หลักการวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยรูปคดีกันมากขึ้น เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราอยู่ในขบวนการหลักวิทยาศาสตร์ก็ถ้าถามว่าคนคิดส่วนลบอยู่เราก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้แต่ถามว่า เรา ภูมิใจที่เราใช้หลักวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้าไปช่วยในรูปคดี เราคิดว่าเราก็ทำเต็มที่ของเราดีกว่า การใช้ชีวิตเราต้องปลงอย่าประมาท อย่างน้อย ทุกอย่างมันก็คือต้องใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบ แต่หลักๆก็คือมันเราปลงไปแล้ว ก็คือทำจนกว่าร่างกายเราจะไม่ไหวเราก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆถ้าร่างกายไม่ไหวมันก็ต้องถอย แต่ตอนนี้เรายังไหวอยู่เราก็ยังจะทำต่อ อาชีพย่อยสลายศพก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะที่เราทำอยู่บนหลักการหลักวิทยาศาสตร์ ที่ไปช่วย เพิ่มข้อมูลคดีในหลักฐานส่วนต่างๆ
อาชีพย่อยสลายศพและพนักงานคุณเด่นชัยมีความเชื่อมโยงกันในแง่ของการให้เกียรติและความเคารพต่อชีวิตมนุษย์ แม้ว่าการย่อยสลายศพจะดูเป็นเรื่องที่ไม่น่าพิศวงแต่เป็นกระบวนการสำคัญในการคืนชีวิตกลับสู่ธรรมชาติการทำงานของคุณเด่นชัยช่วยให้ผู้คนเข้าใจว่าทุกชีวิตมีคุณค่าและการให้เกียรติต่อผู้ที่จากไปเป็นสิ่งสำคัญในการเยียวยาของความสูญเสีย คุณเด่นชัยสร้างสรรค์สภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจทำให้เขาไม่เพียงแค่เป็นพนักงานแต่เป็นบุคคลที่ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดในหัวใจของผู้คนโดยทำให้เห็นว่าชีวิตและความตายเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่มีค่าและควรได้รับการเฉลิมฉลองด้วยความเคารพและความรัก